สวัสดีเจ้า อันนี้เป็นกระเป๋าย่ามเนาะ กระเป๋าย่ามลายลายจ้างเนาะ ลายจ้าง จ้างไทยเนาะ สีฟ้าฟ้าจะอี้นะเจ้า จะมีตั้งหน้าจะมีซิปช่องหนึ่งช่องเนาะ อยู่ตรงนี้เนาะ ซิป ซิปอยู่หนึ่งช่องตั้งหน้าเจ้า แล้วก็จะมีซิปกลาง ตั้งหน้าเป็นผ้าทอนากาเนาะ ลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะ สีงามผ้าทอทนทานเนาะ สายยาวเนาะ สามารถคอดบอดี้ได้ สะพายแล่งได้เนาะ อันนี้เป็นย่ามนากาลายช้างเนาะ หรือลายจ้างนั่นเองเจ้า อันนี้ลายจ้าง จ้างไทยตัวน่ะงาม งาม อ่า อันนี้ก็จะเป็นจ้างไทยอีกแบบหนึ่งเนาะ ลวดลายตั้งหน้าจะเป็นแบบนี้ มีใบ มีใบไม้นะฮักนะฮักเนาะ อ่า ตั้งหน้าจะมีช่องช่องซิปฮื้อหนึ่งช่อง อันนี้คือช่องซิปเนาะ ช่องซิปด้านหน้าเนาะ ตั้งในจะเป็นแบบนี้เจ้า ตั้งในจะเป็นแบบนี้เนาะ สีผ้าดิบเนาะ ตั้งในมันจะต่างกันเนาะ แล้วแต่ใบเนาะว่าจะได้ซับในแบบไหนเนาะ อันนี้ตั้งหลังเจ้า ความทนทานของผ้าทอแล้วก็ความงามของจ้างไทยเนาะ มันก็เลยผสมผสานเป็นย่ามนากาจ้างไทยเอี่ย <laughs> จ้างไทยเนาะ เป็นย่ามงามเจ้า สนใจตักมาได้นะเจ้า อันนี้ย่ามจ้างเนาะ จ้าง จ้างไทยเนาะ งาม จ้างไทยเนาะ อันนี้เป็นจ้างกูบ้านกูเมืองของไทยเฮาเนาะ อันนี้ตั้งหลังจะเป็นสีนี้เจ้า เออ สีนี้เลยเนาะ ขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดคูณสิบสอง นิ้วเนาะ ตั้งหน้าจะมีช่องซิปคือหนึ่งช่องเนาะ ตรงนี้เลยเนาะ ซิปหนึ่งช่อง แล้วก็ต้องตากระเป๋าก็จะมีซิปฮื้อตั้งใน ซับในมันจะต่างกันเนาะ ซับในเขาจะบ่สามารถจะอันนี้ได้เนาะ จะเลือกได้เพราะว่าซับในมันมากับกระเป๋าเนาะ อันนี้เป็นซับในสีดำเนาะ อ่า กระเป๋าย่ามเจ้า กระเป๋าย่าม ย่ามนากาเนาะ ย่ามนากา ตั้งหลังเป็นจีอี้เจ้า ตั้งหลังเป็นจีอี้เนอร์ สามารถสะพายแล่งได้เจ้า สามารถสะพายแล่งได้เนาะ เอกลักษณ์ของย่ามก็คือความทนทานของผ้าทอ แล้วก็ความงามของจ้างที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ จ้างไทยเจ้า ที่มีเอกลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองเนาะ จ้างสีขาวลายไทยสีอีเจ้า ปื้นตั้งหน้าจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ตั้งหลังจะเป็นสี สีแบบนี้เลยนะเจ้า อันนี้ย่ามช้างเนาะ ช้าง ช้างไทยเนาะ งาม ช้างไทยเนาะ อันนี้เป็นช้างกูบ้านกูเมืองของไทยเฮาเนาะ อันนี้ตั้งหลังจะเป็นสีนี้เจ้า เออ สีนี้เลยเนาะ ขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ดคูณสิบสอง นิ้วเนาะ ตั้งหน้าจะมีช่องซิปให้หนึ่งช่องเนาะ ตรงนี้เลยเนาะ ซิปหนึ่งช่อง แล้วก็ต้องตากระเป๋าก็จะมีซิปให้ตั้งในซับในมันจะต่างกันเนาะ ซับในเขาจะบ่สามารถจะอันนี้ได้เนาะ จะเลือกได้เพราะว่าซับในมันมากับกระเป๋าเนาะ อันนี้เป็นซับในสีดำเนาะ อ่า กระเป๋าย่ามเจ้า กระเป๋าย่าม ย่ามนากาเนาะ ย่ามนากา ตั้งหลังเป็นจีอี้เจ้า ตั้งหลังเป็นจีอี้เนอร์ สามารถสะพายแล่งได้เจ้า สามารถสะพายแล่งได้เนาะ เอกลักษณ์ของย่ามก็คือความทนทานของผ้าทอ แล้วก็ความงามของจ้างที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ จ้างไทยเจ้า ที่มีเอกลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองเนาะ จ้างสีขาวลายไทยสีเจ้า ปื้นตั้งหน้าจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ ตั้งหลังจะเป็นสี สีแบบนี้เลยนะเจ้า